ค่ะ สวัสดีนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 ทุกคนนะคะ วันนี้ก็พบกับครูก้อยในรายวิชาภาษาไทยเหมือนเดิมค่ะ วันนี้ครูก้อยก็จะมาสอนในเรื่องอะไรกันคะนักเรียนรู้ไหมถ้าไม่รู้เดี๋ยวเราไปฟังพร้อมๆกันเลยค่ะ วันนี้เราจะมาเรียนในเรื่องของการอ่านเพื่อแยกข้อเท็จจริงและข้อคิดเห็น เมื่อนักเรียนอ่านได้แล้ว อ่านบทความหรืออ่านสิ่งต่างๆ นักเรียนต้องแยกให้ได้ว่าอันไหนเป็นข้อเท็จจริง อันไหนเป็นข้อคิดเห็นนะคะ ซึ่งเราจะมาเรียนกันในวันนี้ค่ะ เรามาดูการอ่านเพื่อแยกข้อเท็จจริงและข้อคิดเห็นก่อนค่ะ คืออะไร ความหมายคืออะไร การอ่านเพื่อแยกข้อเท็จจริงและข้อคิดเห็นหมายถึง การอ่านอย่างละเอียดทุกตัวอักษร และเมื่ออ่านจบแล้วต้องแยกแยะได้ว่าอะไรคือข้อเท็จจริง อะไรคือข้อคิดเห็นค่ะ ค่ะนักเรียนเรามาดูความหมายของข้อเท็จจริงกันค่ะ ข้อเท็จจริงหมายถึงข้อความที่แสดงเรื่องราว เหตุการณ์ ปรากฏการณ์ ข้อมูลและสิ่งต่างๆ ที่เป็นจริงตามธรรมชาติ สามารถพิสูจน์ให้เห็นจริงได้ และมีหลักฐานสนับสนุนยืนยันค่ะ ข้อเท็จจริงนักเรียนจำไว้เลย คือเรื่องจริงที่สามารถพิสูจน์ได้นะคะ นักเรียน ต่อมาเรามาดูลักษณะของข้อเท็จจริงกันค่ะ ก็จะมีอยู่ 4 ลักษณะด้วยกัน 1 ก็คือ มีความเป็นไปได้เสมอ 2 มีความเป็นจริง 3 มีหลักฐานอ้างอิงพิสูจน์ได้ 4 มีความสมเหตุสมผลค่ะ นี่คือ 4 ลักษณะของข้อเท็จจริงค่ะ ต่อมาเรามาดู ตัวอย่างข้อเท็จจริงกันค่ะ ข้อเท็จจริงข้อนี้อ่านพร้อมกันเลยค่ะ สุนัขเป็นสัตว์ที่เลี้ยงลูกด้วยนมใช่ไหมคะ เพราะว่าสุนัขเนี่ยเป็นสัตว์ที่เลี้ยงลูกด้วยนม เราเคยเรียนวิทย์ไหมคะนะเราเคยเรียนวิทย์เราก็ต้องรู้ ดังนั้นเป็นเรื่องจริงใช่ไหมคะ สรุปก็คือเป็นข้อเท็จจริงค่ะ ต่อมา ตัวอย่างที่สองค่ะ เขาบอกว่าอะไรคะ อ่านพร้อมกันค่ะ ต้มยำกุ้งเป็นอาหารประจำชาติไทย นักเรียนเคยกินต้มยำกุ้งไหมคะครูเชื่อว่านักเรียนต้องเคยกินต้มยำกุ้ง เพราะว่าต้มยำกุ้งเนี่ยเป็นอาหารประจำชาติไทยเลย เขามีบันทึกไว้นะคะนักเรียน ต่อมาค่ะ เรามาดูข้อคิดเห็น ข้อคิดเห็นหมายถึง ข้อความที่แสดงความรู้สึก ความเชื่อ ความคิดเห็นหรือการคาดคะเนของบุคคลใดบุคคลหนึ่ง ที่มีต่อสิ่งใดสิ่งหนึ่งค่ะ เรามาดูลักษณะของข้อคิดเห็นกันนะคะ ลักษณะของข้อคิดเห็นจะมีอยู่ 4 ลักษณะด้วยกันนั่นก็คือ เป็นข้อความที่แสดงความรู้สึก 2 เป็นข้อความที่แสดงการคาดคะเน 3 เป็นข้อความที่เป็นข้อเสนอแนะ 4 เป็นข้อความที่แสดงความคิดของผู้เขียนเอง 5 เป็นข้อความที่แสดงความเชื่อที่ไม่สมเหตุสมผลนะคะ นี่ก็คือ 5 ลักษณะของข้อคิดเห็นนะคะนักเรียน เรามาดูตัวอย่างกันค่ะ ตัวอย่างที่ครูยกมาให้นักเรียนดูวันนี้ก็คืออ่านพร้อมกันเลยค่ะ ผู้หญิงที่เดินอยู่บนพรมแดง แต่งกายทันสมัยและสวยงาม อันนี้เป็นข้อคิดเห็นเพราะอะไร เพราะเป็นความคิดของบุคคลใดบุคคลหนึ่งนะคะ คนอื่นอาจจะมองว่าผู้หญิงคนนี้แต่งตัวเชยก็ได้นะคะ คนเรามีความคิดที่แตกต่างกันค่ะ ข้อนี้จึงเป็นข้อคิดเห็นค่ะ ต่อมาเรามาดูเขาบอกว่า ครูสมศรีสวยที่สุดในโรงเรียน อันนี้ก็เป็นข้อคิดเห็นเหมือนกันค่ะ เพราะว่าครูบางคนหรือคนบางคนอาจจะมองว่าครูสมศรีไม่สวยก็ได้นะคะ อันนี้ก็คือเป็นข้อคิดเห็น ต่อมาเรามาดูครูมีบทความมาให้นักเรียนลองอ่านกันนะคะ อ่านพร้อมๆกันเลยค่ะ ประเทศต่างๆก็มีระบบการปกครองแตกต่างกันไป ประเทศรัสเซียได้ชื่อว่าเป็นประเทศที่มีการปกครองด้วยระบอบสังคมนิยม ไม่มีศาสนา ไม่มีพระมหากษัตริย์ ถ้าข้าพเจ้าต้องมีชีวิตอยู่ที่นั่น คงอึดอัดใจไม่ใช่น้อย เพราะข้าพเจ้าถือว่าทั้งสองสถาบันเป็นศูนย์รวมใจของคนทุกคนนะคะ เรามาดูข้อเท็จจริง ข้อเท็จจริงที่ครูบอกแล้วก็คือเรื่องจริงนะคะที่สามารถพิสูจน์ได้ ก็คือข้อบทความที่เขาบอกว่าประเทศต่างๆก็มีระบบการปกครองที่ไม่เหมือนประเทศอื่นๆ อย่างเช่น ประเทศไทยของเราปกครองด้วยระบอบประชาธิปไตยนะคะ ต่อมาเรามาดูข้อคิดเห็น ข้อคิดเห็นเขาก็ใส่ความคิดเห็นของเขาลงไปว่าถ้าข้าพเจ้าเนี่ยถ้าข้าพเจ้าถือว่าสถาบันทั้งสองคือที่รวมใจนี่คือข้อคิดเห็นของเขาที่เขาแสดงความคิดเห็นลงไปนะคะ ครูมีตัวอย่างให้นักเรียนช่วยกันดูนะคะ ว่าที่ครูยกตัวอย่างมาเนี่ยเป็นข้อเท็จจริงหรือข้อคิดเห็น อ่านพร้อมกันเลยค่ะ คาดว่าอีก 3 ปีข้างหน้าประเทศไทยจะมีหิมะตก นักเรียนคิดว่าเป็นข้อเท็จจริงหรือข้อคิดเห็นคะ เป็นความคิดเห็นใช่ไหมคะ เป็นข้อคิด เห็นเก่งมากค่ะนักเรียนต่อมาเลย เทอมนี้ฉันสอบได้เกรด 3.0 เทอมนี้ฉันสอบได้เกรด 3.0 ในปภใช่ไหมคะ ในปภนักเรียนคิดว่าเป็นอะไรคะ เป็น ข้อเท็จจริงใช่ไหมคะ เพราะว่าเป็นเรื่องจริงสามารถพิสูจน์ได้ เราสามารถไปดูได้จากปภนะคะ นักเรียน ต่อมาเลยค่ะ หากมีฝูงกาบินมาเกาะหลังคาบ้าน เป็นการบอกลางร้ายแก่เจ้าของบ้าน เป็นข้อคิดเห็นหรือข้อเท็จจริงคะนักเรียน เป็นข้อคิดเห็นนะคะ เป็นเรื่องเกี่ยวกับความเชื่อ ดังนั้นจึงเป็นข้อคิดเห็นต่อมา ดวงอาทิตย์มักจะขึ้นทางทิศตะวันออกและตกทางทิศตะวันตกเป็นข้อคิดเห็นหรือข้อเท็จจริงคะ เป็นข้อ เท็จจริงนะคะ เก่งมากค่ะ เมื่อเราเรียนจบไปแล้วเราก็จะมาทำแบบฝึกหัดกันนะคะ แบบฝึกหัดวันนี้เป็นเรื่องของอะไรคะ การอ่านเพื่อแยกข้อเท็จจริงและข้อคิดเห็น นักเรียนเปิดแบบฝึกหัดเล่มสีเหลืองไปเลยค่ะ ทำการบ้านนะคะในหน้า 25 26 นะคะ แล้วก็นักเรียนที่ยังไม่เข้าใจในเนื้อหา หรือยังไม่เข้าใจในบางส่วนสามารถย้อนกลับไปดูวิดีโอ หรือเปิดหนังสือหลักภาษาไทยอ่านเพิ่มเติมได้เลยค่ะ ในหน้าที่ 31 ถึง 33 นะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะนักเรียน